ไหนมา DIY ขนมในเซเว่นกันเฮ้ย
เฮ้ย
ขนมในเซเว่นมีอะไรแบบนี้แล้วเหรอ
เขา
มีวิธีการทำมาให้ด้วยเลิศมาก สายงาน DIY อย่างเราจะรอช้าได้ไงอะครับน้อนๆก่อนอื่นมาดูส่วนประกอบข้างในกันก่อน เขาจะมีวุ้นสีเจลาตินมาให้3สีก็มีอุปกรณ์อื่นๆ
แต่
อีกเยอะแยะมากมายเลย แต่แด
เอ
เอ๊ะอันนี้คืออะไรนะไข่ปลาหรือเปล่าและก็ช้อนคนรวมถึงช็อกโกแลตบีบหลับแป้นพิมพ์พร้อมและมาเริ่มกันอื่นตัดที่กรองน้ำออกมาก่อนเลยแรกที่เราจะผสมนะคะนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนั้นก็คือสีเหลืองจ้าเอ๊ะผงด้านในจะออกเป็นสีขาวๆแฮะจากนั้นให้เราเทน้ำเข้าที่ตวงแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันได้เลยจากโคเลไม่นานเราก็จะได้น้ำสีเหลืองๆใสๆออกมาแบบนี้เลยจ้ารอช้าฮะนั้นๆเทเข้าพิมพ์ของเราได้เลยมันก็อยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนแล้วว่าจะทำออกมาได้จึ้งหรือว่าบงแค่ไหน
และ ก่อน สี เอ หลัง หลัง อะไร เนี่ย
มาฮะน้องๆถ้ายังไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงเดี๋ยวมาลองดูของพี่ก่อนก็ได้ ใครคิดว่าสวยกด1ไม่สวยหรอกกด2แต่อย่าพิมพ์555มานะ คลิปหน้าเรามาดูผลกัน